วันนี้ครูเลือกนำข้อที่เด่นๆที่น้องๆเนี่ยน่าจะทราบน่าจะแม่นยำในเนื้อหามาทบทวนกันหัวข้อที่หนึ่งเลย หัวข้อนี้ชอบไหม การเขียนสะกดคำ น้องๆเคยเจอแล้วตั้งแต่สมัยม.ต้นถูกป่ะนะทุกวันนี้เราสะกดถูกไหม ไม่ทุกวันนี้นะสิ่งที่ครูนะ มีความรู้สึกกระอักกระอ่วนใจมากเวลาอ่านข้อความไม่ว่าจะเป็นข้อความจากนักเรียนส่งมาถามปัญหาเกี่ยวกับการเรียนหรือว่าเป็นท่านผู้ปกครองที่น่ารักทั้งปวงนะครับสิ่งแรกเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจริงๆอยากเปิดคอร์สสอนมากเลยอ่ะการใช้คะใช้ขะเนี่ย <laughs> บางคนสวัสดีค่ะเขียนขะไงรู้ไหมขอไข่ ไม้เอกวิสัญชนี ถ้าขออะขะอ่านว่าขะอยู่แล้วจะใส่ไม้เอกมาทำไมคะแม่ ถูกไหมเพราะนั้นไม่เป็นไรอ่ะวันนี้แบบไม่ไม่ว่ากันคนเราก็อาจจะแบบเจตนาอาจจะหยอกหยอกอะไรแบบเนี้ยนะทีนี้น้องๆลองดูข้อสอบข้อนี้สิ ข้อใดมีคำสะกดผิดทุกคำ น้องๆสังเกตดูนะสะกดผิดทุกคำ น้องๆคิดว่าคำที่เอามาออกข้อสอบน้องๆคิดว่าเป็นคำที่น้องๆเคยผ่านหูผ่านตาปะ เคยไหมเคยอ่ะงั้นต้องตอบได้สิ อ่ะไหนลองอ่ะให้เวลา เลือกตัวเลือกในใจคนละ สิบวิอ่ะแล้วเดี๋ยวมีคำตอบในใจนะ พอยัง เขาถามผิดทุกคำใช่ไหมแสดงว่าถ้าเกิดเจอข้อใดเจอคำใดที่สะกดถูกเราทำไม ตัดช้อยถูกเปล่าตัดตัวเลือกเอานะอ่ะ ใครตอบหมายเลขหนึ่งยกมือ ไม่มีอ่าสอง สาม มีบ้างบางคนแบบเห็นมองซ้ายมองขวาแบบเพื่อนไม่ยกเลยอะยกแค่นี้พอ อ่ะสี่ อ่าห้า อ่ะ ทุกคนฟังให้ดีนะ